สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาเพาะเมล็ดผักชีฝรั่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็น ต้นกล้าของผักชีฝรั่งนะคะ ที่โบได้เพาะมาเกือบจะ2 เดือนแล้วนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็คือ โตยากมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์โดยที่ หักกอนะคะหักกอของผักชีฝรั่งที่เราซื้อมาจากตลาดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหักกอออกมาแล้วก็ ชำไว้ในดินในน้ำอะไรก็แล้ว แต่อันนั้นจะง่ายกว่านะคะสำหรับผักชีฝรั่ง แต่ทีนี้เนี่ยโบก็อยากจะลองดูว่ามันจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะ ในการงอกนะคะ โบก็เลยซื้อเมล็ดมานะคะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแบบนี้ เป็นกระป๋องนะคะผักชีฝรั่ง โบก็ซื้อมาแบบนี้ อันนี้น่าจะประมาณ 60-70 บาทนะคะ ขนาด กี่กรัมเนี่ย 20 กรัมนะคะ แบบนี้เป็นเมล็ดนะคะ โบก็เลยจะเพาะ อันนี้โบหวานเอานะคะ คุณผู้ชมหวานเอาไม่ได้แบบทำเหมือนขึ้นช่ายนะคะ แต่วันนี้โบจะพามาเพาะแบบเหมือนขึ้นช่ายเลยนะคะ แต่ว่าโบจะไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เราจะใช้เป็นการหว่านก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นไม้มาแถบแถบแถบเอาก็ได้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวโบจะให้ดูเมล็ดนะคะ นี่ เมล็ดของเราก็เล็กๆเองนะคะ เวลาโบใช้โบก็เจาะรูเล็ก ๆนะคะเขย่าออกมา ทีละน้อย ทีละน้อย แบบนี้เลยนะคะ เห็นหรือเปล่าเมล็ดเล็ก ๆนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็คือใช้เวลานะคะ ใช้ความอดทนของคนปลูกมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมโอเคจะพามาปลูกกันเลยนะคะ อันนี้โบก็ได้ใส่น้ำแล้วนะคะ ก็คือปริ่มๆไม่ได้ใส่จนท่วมนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดที่เราแถบลงไปบนฟองน้ำเนี่ยมันจะลอยได้นะคะ ให้ ฟองน้ำชุ่มๆแล้วก็ให้น้ำอยู่บริเวณ3/4ของฟองน้ำก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชม วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ใช้ไม้ของเราเนี่ยจิ้มแล้วก็ มาจิ้มที่ เมล็ดนะคะ แล้วก็ แตะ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 ไว้นะคะ เราใส่เยอะๆเลยก็ได้นะคะ คุณผู้ชมแล้วเราค่อยมาเลือกเอาว่าเราจะเอาต้นไหนไว้นะคะ เนี่ยแบบนี้เลย เพราะว่าที่เราจิ้มลงไปไม่รู้ว่ามันจะงอกกี่ต้นนะคะ คุณผู้ชมที่โบ หว่านลงไปของตัวนี้เนี่ย ก็ หว่านไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่างอกก็เท่าที่เห็นนะคะ คุณผู้ชม อันนี้โบแค่ไม่อยากให้มันเปลืองเมล็ดเฉยๆก็เลยเอาไว้ใน เป็นจุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วโบก็วางไว้ในร่มนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้เอาตากแดดแต่อย่างใดวางไว้ใต้ชายคาของเราเลย รออย่างเดียวนะคะเขาใช้ระยะเวลาประมาณ10กว่าวันนะคะ เราถึงจะเห็นเมล็ดเขางอกนะคะ ใช้เวลาไม่นานในการงอก แต่ว่าเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะนานหน่อยค่ะ อันนี้โบเห็นงอกแล้วก็เริ่มมีใบสีเขียวโบก็เริ่มให้ปุ๋ยโดยการ3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้หมาก็มานั่งข้างๆนะคะคุณผู้ชมคนอยู่ที่ไหนหมาก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะคะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะก็คือ3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ เราจะใช้เป็นปุ๋ยที่เหลือจากการปลูกผักสลัดของเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะผสมใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะคะ แค่เรารอให้เมล็ดงอกนี่ก็ยากพอแรงแล้ว <laughs> โบก็จะปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะคะว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะได้เก็บกินหรือเปล่านะคะ ก็สับไปเรื่อยๆเลย แทบๆแต่ถ้าใครไม่กลัวเปลืองเนี่ยจะหว่านไปเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชม หว่านไปเลยก็ได้ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ปลูกอะไรก็จะยากหน่อยนะคะ ถึงแม้มีโรงเรือนนะคะ ก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเราปลูกผักเนี่ยแล้วก็อาศัยแสงแดดนะคะ ในการให้ผักเนี่ยเจริญเติบโตหรือว่าในการสังเคราะห์แสงนะคะ แต่ถ้าไม่ค่อยมีแดดอย่างเงี้ยก็ลำบากหน่อย ผักก็จะยืดจะอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าแดดแรงก็มีปัญหาอีกนะคะ อันนี้ก็คือมันก็ต้องทำความรู้จักกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนที่เราควบคุมมันไม่ได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะแตะไปเลยเดี๋ยวอีกประมาณ10วันนะคะ อีกประมาณ10วัน เดี๋ยวโบจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอีกนะคะ ว่ามันจะงอกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น ผักชีฝรั่งที่เราซื้อมาจากตลาดอะรากมันค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานะคะในการ ที่จะรากงอกใหม่ออกมานะคะ อาจจะรากเดิมมันก็จะเน่าเสียทิ้งไปนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวรากใหม่มันก็จะงอกออกมาเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นอ่อนๆเนี่ยมันจะโตได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นแก่แล้วที่ มี ที่มันเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะคุณผู้ชมมันก็จะ ไม่ค่อยโตนะคะ เพราะว่าโบลองเอามาปลูกแล้วตอนนั้น ถ้าเราเลือกเป็นต้นอ่อนๆเนี่ยมันจะใช้ได้นะคะ เพราะว่ารากมันยังอ่อนๆอยู่ แต่ถ้าเลือกเป็นรากแก่นี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก นะคะ อาจจะพักไว้ในร่มก่อนนะคะ หรือว่าใครแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ ก็เอาออกมาไว้อุณหภูมิปกติแช่น้ำเปล่าไว้ก่อนนะคะ ค่อยเอาไปชำ ในน้ำปุ๋ย นะคะสำหรับ เมล็ดผักชี ฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ บ้านโบเรียกว่า ใบหอมเปนะคะคุณผู้ชม ผักหอมเป หมดแล้ว เอาให้หมดเลย พอเราขยายพันธุ์ได้นะคะ มันก็อันนี้มันจะเก็บกินได้นานๆ เพราะว่าเราไม่ได้ดึงยอดไม่ได้ดึงทั้งต้นขึ้นมากินนะคะ เราเก็บกินแค่ใบค่ะคุณผู้ชม มันก็จะ เอาไว้ได้นานเนี่ย เวลาโบปลูกโบก็จะเอาไปไว้บ้านป้าบ้างนะคะ เพราะว่า เอาไว้ให้ป้ากินนะคะ ตัวไหนที่พอปลูกเองได้เราก็ปลูกนะคะ มันก็จะไม่ได้ซื้อบ่อยๆเหมือน ต้นหอมแบ่งอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่ซื้อประจำเลยนะคะ บางทีซื้อมา 10-20 บาทอย่างนี้ ก็กินไม่หมด ใส่ตู้เย็นไว้ไม่นานมันก็เปื่อยนะคะ ถ้าเราเอามาปลูกเองเพราะว่าอยากกินตอนไหนก็ไปตัดใบมากิน อยากกินตอนไหนก็ไปตัดใบมากินอย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะคะ ไม่ต้องรอซื้อ 10-20 บาทนะคะ หรือว่าแค่เดินทางไป ซื้อเนี่ยไกลๆไปซื้อแค่10 บาทเนี่ยมันก็ เปลืองไปอีกนะคะคุณผู้ชมอันไหนที่พอทำได้แล้วก็ทำเองเลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเพาะเมล็ดผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวโบจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็แล้วกันนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ดูไปด้วยกันว่า จะรอดหรือเปล่านะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ